แพ้ในจุดนี้ กัปตันทีมสวีเดนเปิดใจเป็นรอง สาวไทยทำตกรอบชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ควันหลงหลังเกมที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะสวีเดน สามถึงศูนย์ เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยจากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย การันตีตัวผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ทันทีขณะที่สวีเดนต้องพบกับความผิดหวังตกรอบเป็นที่แน่นอนเช่นกัน หลังจบเกมอันนาห้ากัปตันทีมสวีเดนได้ออกมาเผยถึงจุดที่ลูกทีมของเธอเป็นรอง ทีมสาวไทย ซึ่งเธอชี้ว่าเป็นเรื่องของเกมรุกที่ยากจะต้านทานกับเกมในวันนี้ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าทึ่งมากสำหรับเราที่ได้มาแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกครั้งแรก เกมนี้น่าเสียดายที่รูปเกมไม่เข้าทางเราแต่จุดหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่าวันนี้ทีมไทยเล่นกันได้ดีมากๆ เกมรุกของพวกเขาทรงพลังมากๆ และเราไม่สามารถหยุดพวกเธอได้ เราคิดว่าเราเล่นได้อย่างเต็มที่กับสองเกมแรก และยังอยากที่จะลงเล่นด้วยความรู้สึกแบบนั้นในเกมนัดต่อไป ลูกยางสาววัย ยี่สิบแปด เปิดเผยกับ เอฟ วี บี สำหรับเกมนัดนี้ ทีมสาวไทยทำแต้มได้มากกว่าสวีเดนคู่แข่ง ห้าสิบสามต่อสามสิบเก้า คะแนน จากการลงเล่นทั้งหมด สาม เซต นอกจากนี้ยังเสิร์ฟเอซได้ถึง ห้า ครั้งเรียกว่าเหนือกว่าชัดเจน